ผมปุริมอู่เดอะซัน ขอพาชม สิบสอง ล้อฮีโน่เจ็ดร้อย เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวทับแขกทำงานก่อนนะครับ นั่งก่อนลูกปะ
สิบสอง ล้อฮีโน่เจ็ดร้อย แท้นำเข้าจากญี่ปุ่น คันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า เกียร์กระปุก คัสซีใหญ่ ช่วงล่างใหญ่ ล้อใหญ่ ยางเรเดียล ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ช่วงล่างเป็นแหนบทั้งหมด อู่เดอะซันจัดโปร สี่คูณสี่ โปรที่หนึ่ง ฟรีทำสีหัวเก๋ง ชุดแต่ง กระจังหน้าเลด กันชนเลด กระจกเลด โปรที่สอง เก็บภายใน อุปกรณ์ครบ รีแมท กล่อง เช็คระบบไฟ แอร์เย็น พร้อมใช้งาน โปรที่สาม เปลี่ยนสารหล่อลื่นใหม่ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย พร้อมพ่นสีดำแคทซีเก็บงานช่วงล่าง โปรที่สี่ ถอดล้อ ทุกล้อ เช็คลูกปืน เช็คจระบี เช็คผ้าเบรก พร้อมใช้งาน อู่เดอะซันมีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน มีไฟแนนซ์จัดให้ลูกค้าถึงบ้าน งานดี งานไว จริงใจต่อลูกค้าทุกท่าน คันนี้ขอขอบคุณคุณแม่สุทัศน์ จากเมืองกาญจนบุรี มาครั้งแรก ก็ประทับใจมอบหมายให้อู่เดอะซันดูแลเลย ดัมคันนี้ใช้กระบอกดัมของชิเมว่า สิบห้า ตันแกนร้อย จะเดินทางกลับเย็นวันนี้ ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ขอบคุณคุณแม่พี่สุทัศน์ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้อู่เดอะซันได้รับใช้ ขอบคุณครับ